เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับพบกับ Big Talk Big Story ผมวันนี้อยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับสวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวิษณุนุ่นทองครับ
ครับแหมก็คุณเกียรติศักดิ์นี่ถึงแม้จะไม่มานั่งตรงนี้นะครับแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ติดตามเรื่องภาวะทางด้านเศรษฐกิจการฟื้นฟูนะการช่วยเหลือเยียวยา
ครับผม ครับผม
ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนะ
ใช่ครับ ครับครับใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้อง คุยลงรายละเอียดกันแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับวันนี้เราตั้งประเด็นไว้ว่า
ครับผม อ่า
จับตาเลิกไม่เลิกพรกฉุกเฉินคุมโควิดนะเพราะวันพรุ่งนี้เนี่ยสมช.นะสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะที่เป็นฝ่าย
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายชงเรื่องไปประมวลเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่
มาตรการการ ประกาศใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับในการคุมโควิดเนี่ยพรุ่งนี้จะเป็นต้นทางละว่าจะชี้ขาดว่า
อ่าฮะ
ตกลงเนี่ยจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกนะ
ครับครับผม
แต่ว่าวงในเนี่ยนะ
ครับผม
บอกกันหรือคุยกันเนี่ยนะก็ยืนยันว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยน่าจะยื้อไปอีก1
ครับ
เดือนนะคุณเกียรติศักดิ์
อ่าใช่ครับเห็นด้วยครับน่าจะอย่างน้อยอีกหนึ่งเดือนนะฮะอย่างน้อยนะครับ
คิดว่าอย่างนี้เพราะว่าถ้าดูตามนี้แล้วเนี่ยคือ
ครับ
มันสอดคล้องกับว่าการผ่อนคลายล็อก3เนี่ยยังไม่เกิดใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยดูแนวโน้มแล้วเนี่ยต้องคุมไปการคลายล็อก 3เนี่ยกับพรกฉุกเฉินเนี่ยต้องควบคู่กันไปถ้าดูตามนี้นะแต่ว่าเอาละแรงกดดันก็ยังมีอยู่สูงเหมือนกันเพราะว่าพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าการมีพรกฉุกเฉินการประกาศเคอร์ฟิวแน่นอนทำให้เขา
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ไม่มีรายได้ และก็เงินค่าชดเชย3
อ่า
เดือนก็ใกล้หมดนะครับถ้าดูตามนี้
<laughs> อ๋อใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าทั้งสองส่วนเนี้ย ก็อาจจะต้อง ทางผู้บริหารทางนายกรัฐมนตรีทางรัฐบาลก็จะต้องมาชั่งน้ำหนักอยู่พอสมควรนะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ครับใช่ครับฮะ
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดที่เราจะต้องมาพูดคุยกันเนี่ยวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูตัวเลขนิดหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยนะ
ครับผม
คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนะโฆษก บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะหรือสคบเนี่ยนะสบคเนี่ยนะครับก็แถลงตัวเลขวันนี้เราก็ติดเชื้อเพิ่มอีก1รายนะเดินทางกลับจากบาเรน
ครับผม ครับ
แล้วก็อยู่ในสถานกักกัน โรคของรัฐนะในกทมแต่ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะ
ครับ อืมฮึ อืม
อันนี้ก็ชัดเจนว่าติด1รายแต่ว่าดูเหมือนว่าก็ไม่ได้
ครับผม
เป็นสิ่งที่น่ากลัวตรงนี้เพราะว่ายังอยู่ในศูนย์กักกันนะของรัฐอยู่นะศูนย์
อ่า เป็นกลุ่มที่ถูกจับตาอยู่แล้วไม่ได้เป็นกลุ่มที่ใช้ชีวิตปกติทั่วไป
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ขณะเดียวกันนะก็มีสถิตินิดหน่อยนะไปดูนิดหนึ่งผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวนะก็ออกนอกเคหสถานก็301คนมั่วสุมชุมนุม26คนดำเนินคดีทั้งหมดดื่มสุราคิดเป็น
ครับผม อ่าฮะ โอ้
85% นะอันนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่าถ้าตราบใดที่ยังมีพรกฉุกเฉินอยู่ก็มีเคอร์ฟิวอยู่ก็แน่นอนว่ามี
ครับผม
คน กระทำผิด เหมือนกันนะครับ
อ่าครับผม
แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งก็ที่มีการพูดถึงกันเยอะอยู่ก็คือเรื่องของการสแกนเช็คอินนะเช็คเอาท์นะใน เว็บไซต์แพลตฟอร์มนะเพจไทยชนะอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ไทยชนะครับ ครับผม
ซึ่งผมว่าจริงๆอันเนี้ยคือมันก็ดีนะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ครับ
แต่ว่ารัฐบาลอย่าไปคิดว่าเป็นความสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะเพราะว่าคุณไปบังคับให้ ห้างหรือร้านค้าทำกันหมดทุกคนก็ทำกันหมดก็ดีแต่ว่าไม่ใช่เป็นความสำเร็จหรือไม่ความสำเร็จนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าคนไทยเนี่ยแน่นอนแม้แต่เรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็ให้ความร่วมมือหมดอย่างนั้นเนี่ยเพจเนี่ยไทยชนะเนี่ยนะแพลตฟอร์มไทยชนะเนี่ยนะก็แน่นอนทุกคนก็
ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับว่ารัฐบาลขอความร่วมมือเอาละคุณเข้าไปที่ไหนยังไงเพื่อง่ายต่อการติดตามโรคนะฮะแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือคนห่วงใยว่าเอ๊ะเมื่อคุณได้เบอร์แล้วโทรศัพท์ไปแล้วนะโน่นนี่นั่นไปได้บัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยสมมุติว่าคนที่ไม่ได้พกมือถือไปหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยกลัวจะเอาไปใช้
ครับ อ่า ใช่ครับ
ไม่ชอบอะไรต่างๆซึ่งวันนี้ทางสบคนะทางกระทรวงดิจิทัลนะก็ยืนยันนะว่าอันนี้ไม่ได้เอาไปใช้ในทางที่ผิดนะ
ครับ ครับผม
คือไม่เอาไปใช้หาประโยชน์ในทางอื่นใดที่เป็นแอบแฝงอยู่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ก็ขอให้มันเป็นจริงนะครับเพราะว่าแม้เวลาเอาข้อได้ข้อมูลเหล่านี้ไปก็ มีคนที่จะหาประโยชน์เหมือนกันนะคุณเกียรติศักดิ์
อาใช่ครับก็ทางต่อก็พยายามยืนยันมาหลายวันแล้วนะครับว่าข้อมูลนี้จะอยู่ประมาณแค่60วัน
ครับ
และข้อมูลเนี่ยอยู่เป็นชั้นความลับนะครับไม่ได้เอาไม่สามารถที่จะทราบตัวตนได้
คือ จริงๆนะผมว่าดีนะที่ทุกคนจะมีข้อมูล
ครับผม
อยู่ในว่าไปตรงไหนยังไงต่างๆมันง่ายต่อการติดตามอะไรทั้งหมดนะ
ใช่ครับ
ถ้าทำเป็นชีวิตประจำวันหรืออะไรต่างๆหมดได้ก็ดีมันจะไม่อย่าไปถือเป็นความยุ่งยากนะคุณเกี้ยงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าต้องรักษาความลับนะอันนี้คือสำคัญคือว่าต้องสร้างความไว้วางใจ
ครับผม
ให้ประชาชนได้เข้าใจว่าอันนี้เป็นการรักษาความลับถ้าทำอย่างนี้ได้นะผมว่าเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ครับเพราะว่าจะได้ติดตามโรคได้ถ้าเกิดกรณีที่มีคนติดเชื้อแล้วไป
แต่ผมไม่ค่อยจะ รู้สึกว่าอันนี้คือเป็นผลงานนะหรือเป็นความสำเร็จอะไรนะเพียงแต่ว่า
อา
ทุกคนให้ความร่วมมือ ถูกไหมคุณเกี้ยง
ครับผม ครับผม
แล้วก็ติดตามได้อะไรได้แล้วถ้าจะไปแบบโอ้ยนี่เป็นความสำเร็จของนั่นผมว่าไม่ใช่นะเพราะทุกคนเนี่ยดูเหมือนว่าทำไมคนถึงไปเช็คอินเพราะเวลาเข้าห้างเข้าร้านอะไรต่างๆเขาก็เหมือนถูกบังคับทั้งหมด
มันถูกบังคับ ใช่ครับถูกบังคับ
ไม่ใช่เป็นความสมัครใจแต่เวลาเอาไปพูดกันอะไรกันเหมือนกับเป็นความสมัครใจของผู้คนนะ
ครับ
คล้ายๆทำนองนั้น
<chuckles> ใช่ ใช่จริงๆมันก็เป็นความเป็นการขอความร่วมมือกึ่งบังคับแหละครับ ใช่ไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่บังคับนะผมก็ไปแล้วผมไปปุ๊บเนี่ย
ก็คือ บังคับไป
เอาต้อง
ไป
โหลดก่อนนะแล้วออกมาต้อง
ไปมาแล้วใช่ไหมครับไป
ออกมาต้องเช็คเอาท์นะเข้าไปต้องเช็คอินนะ
ครับ ครับ
อย่างนี้และอย่างนี้มานับแบบรู้สึกว่าเป็นความภูมิใจเป็นความสำเร็จไม่ใช่นะ
ไม่ครับผมครับผม
แต่ว่าเป็นความร่วมมือซึ่งขอขอบคุณประชาชนว่าเอาละทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าพอมันมีขั้นตอนเยอะแยะแล้วบางคนก็อาจจะหงุดหงิดไม่หงุดหงิดแต่ว่าทุกคนเนี่ยทำตามหมดเลยซึ่งก็
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ดีมากนะเรื่องนี้
ครับ ใช่ใช่ครับถือว่าทุกคนได้
แต่อย่าเอาไปอ้างเป็นเรื่องความสำเร็จแล้วเป็นเรื่องผลงานอันนี้ไม่ใช่
ครับผมครับผม
มันรู้สึกว่า
ครับ
มันเป็นการที่ทุกคนจะต้องปฏิบัตินะผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเอาละทีนี้เอามาเรื่องที่
ใช่ ครับผม
เรา
เราตั้งไว้
ตั้งไว้นะเรื่องพรกฉุกเฉิน
อ่า ครับผม
พรกฉุกเฉินเนี่ยวันนี้เนี่ยนะ พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตานะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติบอกว่าในวันพรุ่งนี้นะทางสมช.เนี่ยก็จะประมวลนะ จะดูทั้งหมดนะว่า ไอ้มาตรการต่างๆที่ผ่านมาเป็นยังไงอะไรต่างๆและจะมีการผ่อนคลายอะไรยังไงนะครับแล้วก็บอกว่าหลังจากที่ได้ผ่อนคลายมา2มาตรการแล้วเนี่ย
ว่า ครับ
มีความเสี่ยงหรือไม่อย่างไรและจะประเมินผลทั้งหมดเพื่อนำไปสู่การผ่อนคลายในระยะที่3นะ
ครับ
แล้วก็
ครับผม
คิดว่าที่จะประชุมกันเนี่ยก็เบื้องต้นก็จะได้ผลสรุปนะจะเสนอนายกต่อไปในเรื่องของ
ครับ
ในชุดสบคนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพรกฉุกเฉินนะซึ่งพรกฉุกเฉินเนี่ยก็ว่าไปแล้วนะคุณเกี้ยงนะ
ครับผม
วันนี้หลายภาคส่วนเหมือนกันอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะว่า
ครับ
ภาคธุรกิจ คุณเกี้ยงในแต่ได้ไปสัมผัสอยู่อะไรต่างๆเนี่ยเขาอยากให้ยกเลิกไหมคุณเกี้ยง
ก็อยากให้ยกเลิกครับเพราะว่ามันมีเคอร์ฟิวอยู่มันมีอะไรอยู่แล้วก็ข้อจำกัดต่างๆเนี่ยทำให้เขา
ครับ
การที่เปิดระยะที่1ระยะที่2ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนบางอย่างอนุญาตให้เปิดแต่ผู้ประกอบการก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะเปิดไปแล้วไม่คุ้มกับต้นทุนเพราะยังมีข้อจำกัดนะ
ครับ
จำกัดต่างๆอยู่อย่างที่คุณวิษณุรู้ว่าอย่างห้อง ร้านอาหาร2คูหาแล้วต้องมี10โต๊ะต้องนั่งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ ยังมีปัญหาอยู่ทางภาคธุรกิจแน่นอนครับอยากไม่อยากให้มีพรกไม่อยากให้มีเคอร์ฟิวแน่นอนครับผม
ครับ
แน่นอนเพื่อให้ได้การกลับมาทำธุรกิจเนี่ยได้ตามปกติเต็มที่เหมือนเดิม ครับผม
อย่าง กลุ่มค้านะทั้งแม่ค้าทั้งอาหารอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยต้องรีบปิดพอปิดปุ๊บแล้วแน่นอนว่า
ใช่ ใช่ครับ
มันไม่ทันนะบางทีเขาก็ขายไม่ได้เศรษฐกิจซบเซาอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วนะในช่วงนี้นะมันก็ทำให้ก่อเกิดปัญหาแล้วก็การอะไรต่างๆเนี่ยคือทุกคนเนี่ยทำรู้สึกเครียดไปหมดเพราะว่ามี
มันไม่ทัน ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เคอร์ฟิวบังคับอยู่ นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฉะนั้นทุกคนเนี่ยอยากให้ยกเลิกเพราะเห็นว่า ตัวเลข ของ โรคเนี่ยนะ
ครับ
ติดน้อยลงนะแล้วก็เหมือนกับว่าประเทศไทยสามารถที่จะคุมอยู่
ครับผม
แล้ว
ครับผม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมีวัคซีนมีการค้นพบวัคซีนโดยเฉพาะประเทศไทยก็มีข่าวดีเหมือนกันนะที่
ครับครับ
ทางจุฬาเองก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการค้นพบแล้วอะไรแล้วก็เตรียมจะใช้กันปีหน้านะซึ่งอันเนี้ยแน่นอนว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บแน่นอนว่าภาคของประชาชนคนส่วนหนึ่งนะในการประกอบอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าคนทำมาหากินอะไรต่างๆเขาก็อยากให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉิน
ครับครับ ใช่ครับอยากให้มีการยกเลิกใช่ครับแต่ว่าในส่วนของภาครัฐ คุณวิษณุว่ายังไงครับ
คือผมเห็นแล้วก็คือว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยนะก็วางสเต็ปมาแต่ต้นล่ะ
ประเมินว่า ครับผม
คือจริงๆพรกฉุกเฉินเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ครั้งละเนี่ย3
ครับ
เดือนนะปกติที่มีการ
ครับผม
ที่จะมีการประกาศกันเนี่ยแต่ว่ารัฐบาลขอทีละเดือนเพื่อประเมินสถานการณ์ถ้าดูตามนี้แล้วเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
เมื่อยังไม่คลายล็อก3นะคุณเกลี้ยงนะ
ใช่ครับ
พรกฉุกเฉินเนี่ยผมว่า น่าจะลากไปอีก1 เดือนนะดูแนวต้นน้ำแนวโน้มของรัฐบาลเนี่ยคือลากไปเพราะเหตุที่ลากไปเพราะอะไรเพราะว่าล็อต3เนี่ยนะธุรกิจ
ครับ ครับ
หรือผู้ประกอบการสำคัญเนี่ยนะที่เสี่ยงเนี่ยนะครับยังไม่เปิด
ครับ
แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าไป ปล่อยเนี่ยนะครับแน่นอนว่า มันก็ อาจจะเกิดความเสี่ยงเกิดขึ้นมาอีกก็ได้นะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะอย่างที่บอกเราเวทีมวยฟุตบอลอะไรต่ออะไรมีเต็มไปหมดเนี่ยเวลานี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบได้ถ้า
ใช่ครับกำลังอยากจะพูดถึงอยู่พอดีว่ามีมวยมีฟุตบอลฟุตบอลเนี่ยนะครับผมก็ยัง คิดถึงว่าเอ๊ะฟุตบอลเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยนะ อันนี้เป็นความเสี่ยงมากนะครับถ้าไม่มีพรกนี่ก็
เนี่ย
น่าหนักใจเหมือนกันนะครับ
นี่แต่ว่าเอาละประเด็นสำคัญก็คือว่าพรกเนี่ยนะครับก็คือว่าการควบคุมคนมากกว่าแต่การควบคุมโรคเนี่ยมันใช้พรบควบคุมโรคก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าพรกเนี่ยอย่างต่างจังหวัดอย่างเงี้ยฮะผับบาร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าไม่ประกาศเป็นพรกเนี่ยต่างจังหวัดผู้ว่าอะไรต่างๆก็ไม่กล้าที่จะดำเนินการเพราะมันผิดกฎหมายมีการฟ้องร้องนะคุณเกลี้ยงถ้ายกเลิกพรก
อ่าฮะใช่ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ากลับมาใช้กฎหมายตามปกติคุณจะไปผิดปิดผับปิดบาร์ปิดโน่นทำโน่นทำนี่การชุมนุมการมั่วสุมเนี่ยคุณทำแทบไม่ได้นะคุณเกลี้ยง
โอ้อ๋อเหรอครับถ้าอย่างนั้นก็โอ้ความมีความเป็นไปได้สูงเลยว่าพรกยังไงต้องต่อแน่นอนถ้าอย่าง
เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ไม่กล้าให้ดำเนินการไงที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะมันก็เลยต้องกลายเป็นต้องควบคุมคนไว้ก่อน
ใช่ไหมครับ อ่า
นะดูแนวโน้มเป็นอย่างนี้นะ
เออครับผม
ฉะนั้นการชุมนุมการมั่วสุมก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่า
ครับ
เขาต้องบล็อกไว้อยู่ถ้าดูตามนี้เพราะว่าไม่ไหวผู้ว่าทางผู้ว่าอะไรต่างๆก็ไม่กล้า
อือฮึ ครับ
ที่จะใช้เพราะว่าถ้ายกเลิกพรกฉุกเฉินไปแล้วเนี่ยนะฉะนั้นเนี่ยดูแนวโน้มแล้วเนี่ยทางรัฐบาลก็ต้องเสี่ยงเอาละผมดูนะ แต่ว่าการอย่างที่บอกเลยครับว่าการใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยนะเหมือนรัฐบาลได้วางไว้แล้วก็คือว่าจ่าย3เดือนครอบไปเลยก็คือว่าคุณเสียโอกาส3เดือนใช่ไหม
ครับผม
ก็คือ เมษาพฤษภามิถุนาถูกไหมคุณเกี้ยง
ถูกต้องครับ
3เดือนนี้
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็แนวโน้มนะถ้าดูตามนี้ก็คงน่าจะลากไปอีก1เดือนนะ
ครับ1 เดือนครับใช่เพราะว่า
ดูแนวโน้มนะ
แล้วครับผมคิดว่าต้องต่อแน่นอนครับเพราะว่าอย่างที่คุณวิษณุว่ารอยต่อที่สำคัญก็คือการเปิดระยะที่3คือในต้นเดือนหน้าถูกไหมครับต้นเดือนมิถุนาซึ่งเป็นรอยต่อที่สำคัญมากๆอย่างที่คุณวิษณุว่าธุรกิจเสี่ยงทั้งนั้นนะครับเป็น
ครับ ฮะ ครับ
ธุรกิจที่มีความเสี่ยงไม่ใช่เสี่ยงมีความเสี่ยงต่อการติดแพร่ระบาดทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ย
คือผมดูแล้วนะดูวงประกอบแล้วรัฐบาลก็จ่ายเงิน3เดือนคล่อมเวลาไว้แล้วอะไรไว้แล้วเรียบร้อยทุกอย่างเนี่ยนะก็น่าจะคงยื้อต่อไปแต่ว่าแน่นอนละการยื้อต่อไปก็จะได้รับ
ครับผม
เสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอย่างที่บอกเรื่องพรกฉุกเฉินเนี่ย มันต้องประกาศ ให้สั้นที่สุดอย่าให้ยาวเพราะมันจะกระทบต่อเศรษฐกิจเพราะเวลานี้เนี่ยเศรษฐกิจมีปัญหาเยอะอยู่เหมือนกันฉะนั้นเดี๋ยวรัฐบาลก็ต้องไปชั่งใจดูเพราะว่าดูเหมือนว่าสมช.เองก็จะประมวลในส่วนของสมช.นะแต่ว่าในส่วนของนายกรัฐมนตรีก็สั่งให้ทำโพลลับๆอยู่เหมือนกันนะโดยจะ
โอ้เยอะมาก ครับผม ครับผม
ให้ทางกรมน.เองอะไรต่างๆไปทำความสำรวจประชาชนมาว่าควรจะมีการยกเลิกหรือไม่ยังไงอะไรต่างๆนะ
อ่า
มันก็
ใช่ครับ
คือผมดูถ้าสมมุติว่าถามความเห็นประชาชนอะไรต่างๆนะผมว่าคนส่วนใหญ่เขาก็อยากให้ยกเลิกนะคุณเกลี้ยงนะเพราะการมีพรกฉุกเฉินแน่นอนว่าย่อมไป
ใน ครับ ครับผม
เขาเรียกว่าไปกำจัดสิทธิเสรีภาพของเขาไม่ว่าเรื่องการค้าการขายการอะไรก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่า หมายถึงว่าก็ยังมี เรื่องของข้อจำกัดอะไรต่างๆอยู่มากมายเช่นกันทั้งที่เขามีปัญหาเรื่องปากท้องนะคุณเกลี้ยงนะ
ใช่ครับ ใช่แล้ววันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เดินทางนะครับเดินทางเป็นไม่ได้มีกำหนดการมาก่อนครับอาจจะมีกำหนดการมาก่อนแต่ไม่ได้เปิดเผยคือไป พบผู้บริหารสมาคมธนาคารพาณิชย์ไทย
ครับ
นะครับที่ในช่วงบ่ายครับนายกก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า มาพบแล้วก็ขอบคุณก็เป็นระดับ
ครับ
ในบิ๊ก เจ้าของแบงค์ทั้งหมดเลยนะครับบิ๊กทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ก็มาขอบคุณว่าที่ได้ช่วย เรื่อง ดูแลผู้ประกอบการประชาชนในความยามเดือดร้อนแล้วก็คาดว่าก็ส่วนหนึ่งก็อย่างที่คุณวิษณุว่าน่าจะมีการสอบถามความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับ
อืม
นายกก็เก็บข้อมูลเองตรงด้วยนะครับจากภาคธุรกิจ
ครับ
นะครับว่าคงจะเอามาประกอบด้วยแหละครับนายกเดินสายเองเลยครับวันนี้
ครับ
ครับผม
อันนั้นคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพรก.ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะก็จะมีความชัดเจนในระดับหนึ่งนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าสมช.เคาะแล้วว่า
ครับผม
ต่อยกเลิกอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วจะมีผลทันทีนะไม่ใช่นะต้องรอไปจนถึงวันที่31พฤษภาคมก่อนนะหมายถึงว่า
ครับ ครับผม
จะต้องต่อพรก.หรือไม่ยังไงอะไรต่างๆซึ่งยังมีเวลาอีกประมาณ10กว่าวัน10วันนะวันนี้20ก็อีก11วันนะ
ครับผม
31นะ
ครับผม
ขณะเดียวกันเราไปดูเรื่องภาวะทางด้านการช่วยเหลือของรัฐบาลนะวันนี้ก็มี
ครับ
Facebook ไทยคู่ฟ้าออกมาโพสต์ภาพ ยืนยันรัฐบาลจะช่วยอีกแล้วคุณเกลี้ยง
ใช่มีไหมครับ
เยียวยาอีกแล้วนะเพิ่มอีก4กลุ่มรวมแล้ว
เพราะว่า
18.1 ล้านคน
โอ้โฮครับผม
4 กลุ่มเนี่ยนะครับ
อะฮะ
ที่จะช่วยเนี่ยแต่ว่ายังไม่บอกเวลาแต่บอกว่าจะเร็วๆนี้คือ
ครับผม
1กลุ่มเปราะบาง
ครับ
กลุ่มเปราะบางนี่หมายถึงเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุคนพิการไอ้นี้
อะฮะ
13 ล้านคน
ครับ
กลุ่มที่2คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย
อะฮะ
2.4 ล้านคนนะกลุ่มเปราะบางเนี่ยดูแลโดยกระทรวงพัฒนาสังคม
ครับ
และความมั่นคงของมนุษย์นะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย
ครับ
2.4 ล้านคนโดยกระทรวงการคลัง
อะฮะ
นะกลุ่มที่3คือกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านคน
อ๋อครับผม
นะ อันเนี้ยยื่นร้องได้ทุกที่ที่ธกส.กรุงไทยออมสินทุกสาขา ให้ยื่นได้ตั้งแต่วันที่18ถึง29นี้ นะนี่รวมไป
อ้อ อ๋อ
อันนี้หมายถึงว่าที่ทำชาร์ตดูนะแล้วก็กลุ่มที่ 4คือกลุ่มคนผู้ได้รับผลกระทบฉุกเฉิน1ล้านคน
ครับผม อาครับผม
ดูแลโดยกระทรวงพม.เหมือนกัน
อ้อ อาครับผม
อันนี้บอกว่ารัฐบาลกำลังเร่งออกมาตรการเยียวยาให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม
ครับ ครับ
รออีกนิดรัฐบาลกำลังพิจารณาช่วยเหลือนี่อีก18ล้านคน เท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณเกลี้ยงเนี่ย
อา ก็ของคุณวิษณุ18ใช่ไหมครับ
นะฮะ
เยียวยา5,000ที่ผ่านมาเนี่ย16ล้านคนจ่ายไปแล้ว15ประมาณ15ถึง16ล้านคนคิดไป16ล้านคนแล้วกันครับ
ครับ ครับ
16ล้านคนครับเกษตรกร10ล้านคนก็
26
26ล้านคนบวกกับของคุณวิษณุอีก
บวกอีก 18
ฮะ
34
26 34 26ครับผม
34 ล้านคน
<laughs> ครับผม
โอ้นี่แจกกัน ระเบิดระเบ้อเลยนะงานนี้เนี่ย
ครับผม แต่ของคุณวิษณุเนี่ยต้องทำใจของกลุ่มคุณที่วิษณุกล่าวเนี่ยนะครับต้องทำใจนิดนึงครับ
ครับ
อาจจะไม่ใช่ได้5,000 3เดือน
ครับ
เหมือนกับที่สองกลุ่มแรกได้ที่ผมบอกนะครับ
ครับ
อาจจะมีมาตรการอื่นก็ได้นะครับที่มาช่วยเหลือแต่ว่าคงได้บ้าง นะครับผมหรือว่าอาจจะได้
แม้แต่ผมว่าประกาศอย่างนี้นะต้องหาตังค์มาแล้วแหละเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะเกิดการคำถามมากมายทำไมแจกเท่านี้ทำไมพ่อเดือดร้อนเหมือนกันอะไรยังไงนะผมก็เข้าใจว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอพรบกู้เงินก่อนเหมือนกันนะ
ครับผม
ที่มีผลบังคับใช้แล้วแหละแต่ว่าต้องเข้าสภาก็อะไรต่ออะไรก็เดี๋ยวเตรียมผมว่ามันน่าจะมี
เพราะ
มาตรการตรงนี้อยู่เหมือนกันนะแต่พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
ครับผม
18.1 ล้านคนเตรียมอีกนะถ้าดูตามนี้นะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าตามพรกกู้เงินเนี่ยนะครับ600,000 แบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหมครับ1 ล้านล้าน
ครับ ครับ
600,000เนี่ยจะใช้เพื่อการเยียวยาด้านโควิดโดยเฉพาะเลยนะครับ
อืม
555,000เนี่ยใช้เพื่อจ่ายเยียวยากลุ่มต่างๆที่คุณวิษณุพูดมานะครับ
ก็เข้าเลยแหละครับอย่างนี้ครับ
ครับผมใช้ไปแล้วยังเหลือนะครับ 55,000เนี่ย555,000เนี่ยยังเหลือกลมๆนะครับประมาณอีกสัก
ฮะ อืม
200,000 ล้าน
ครับ
นะครับผมก็ว่า200,000 ล้านเนี่ยครับน่าจะเป็นกลุ่มมา ให้กับกลุ่มที่คุณวิษณุว่าทั้งหมดเนี่ยครับผมว่าจะจ่ายกันหมดหน้าตักเนี่ยให้ได้ทุกคนเนี่ยได้ขนาดไหนครับผม
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรารอเตรียมดูนะ4กลุ่มพิเศษใหม่นะครับ
ครับผม
18.1 ล้านคนคุณเกลี้ยงวันนี้ก็ยังมี เรื่องสำคัญเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องการลดดอกเบี้ย ของธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหมคุณเกลี้ยง
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
กนง.เนี่ยนะฮะ นะครับคุณเกลี้ยงรายงานให้แฟนเพจทราบนิดหนึ่งว่าการปรับลดดอกเบี้ยครั้งนี้
ครับผม ครับ
นะจะเป็นส่งสัญญาณอะไรยังไงอะไรต่างๆบ้างครับคุณเกลี้ยง
ก็แน่นอนครับวันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับตอนเป็นไปตามคาดเสียงแตกก็คือว่ากนก.เนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับมี7คน
ครับ
นะครับเสียงแตกนะครับคือมีมติ4-3ให้ลดดอกเบี้ย 0.25 จากเดิม 0.75 นะครับ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ก็เหลือ
ครับ
0.5 ตอนนี้การลดดอกเบี้ยส่งสัญญาณอะไรส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจไม่ดีแบงก์ชาติมองว่าเศรษฐกิจไม่
อืม ครับ
ดีกว่าที่คาดการไว้เดิม
อืม
นะครับคิดว่าจะแย่กว่าที่คาดการไว้เดิมแบงก์ชาติคาดการไว้เดิมคือก่อนหน้านี้คือติดลบ
ครับ
5.8 ขอโทษครับ 5.3 ทั้งปี
ครับ อืม
นะครับติดลบ 5.3 แล้ววันนี้แบงก์ชาติบอกลดดอกเบี้ยอีกเพราะว่าคิดว่าแย่กว่าที่คาดการไว้เดิมแสดงว่าเศรษฐกิจปีนี้ต้องแย่กว่าติดลบมากกว่า
ครับ
5.3 ที่แบงก์ชาติคาดการไว้
อืม
เดิมก็ลดดอกเบี้ยหวังว่าจะก็เป็นทางเรื่องทางเศรษฐศาสตร์ทางเทคนิคกลไกหวังว่าการลดดอกเบี้ยจะได้ไปลดภาระประชาชนในการกู้เงินไปทำธุรกิจกระตุ้นการบริโภคคือดอกเบี้ยต่ำคนก็จะได้มาใช้จ่ายมากขึ้นมีการลงทุนมากขึ้นก็ต้องดูว่ากลไกเนี่ยจะทำได้ไหมแต่ว่าประเด็นหลักสำคัญก็คือว่าเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าเศรษฐกิจไม่ดีมากๆอย่างที่คุณวิษณุว่าประชาชนอยากให้เลิกก็โยงไปกับเศรษฐกิจไมโครที่ประชาชนอยากให้เลิก
อืม
มาตรพรก.เพราะจะได้กลับมาทำธุรกิจได้เพราะว่าโอ้โห ลำบากมากชีวิตลำบากมากเพราะว่าเศรษฐกิจภาพรวมแย่มาก
ครับ
นะครับผม
อืม
ครับผม
อันนี้
สภาพัฒน์รายงานเมื่อวันจันทร์ว่าทั้งปีจะติดลบ
ครับ
5-6% ก็คือประมาณ 5.5% ก็ใกล้เคียงกับที่แบงก์ชาติประมาณไว้
ครับ
นะฮะ ตามมาติดๆเลยธนาคารกรุงไทยคิดว่าจะลบ 8% นะครับ
ครับ
ลบ 8% มากกว่านะครับในกรณีถ้ากรณีนี้คือกรณีไม่มีระบาดรอบ2นะครับถ้ามีระบาดรอบ2นี้อาจจะติดลบลงไปถึง
อืม ครับ
11%
อืม
ก็มองว่าเศรษฐกิจปีนี้แย่มากนะครับ
ครับ
แย่ในรอบหลายๆปีครับผม
อืม
แบงก์ชาติก็ต้องมีการลดดอกเบี้ยลงไปครับ
ครับ
ก็ซึ่งเป็นไปตามที่คาดคือทุกคนคาดอยู่แล้วว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะต้องลดดอกเบี้ยลงอีกแต่ว่าจะลดครั้งนี้หรือว่าจะลดครั้งหน้า
ครับ
ครับผมก็สรุปแล้วแบงก์ชาติลดครั้งนี้
ก็เป็นการลด ครั้งที่3ในปีนี้นะคุณเกี้ยงนะ
ใช่ครับใช่ครับและการเป็นการที่ลดไวเนี่ยก็ยิ่งทำให้ส่งสัญญาณใหญ่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริง
อืม อืม
แบงก์ชาติก็ ใช้เครื่องมือทางด้านการเงินเต็มที่หวังว่าจะกระตุ้นการลงทุนการบริโภคได้
ครับ
อย่างครับผม
อ่ะก็ครบนะคุณเกลี้ยงนะวันนี้เราก็
ครับผม
ประมวลให้เห็นภาพนะครับว่าโควิดวันนี้ก็ติดเชื้อ1ราย แล้วก็รัฐบาลก็จะ
ครับผม
โดยสมช.นะพรุ่งนี้ก็จะไปดูเรื่องพระราชกำหนดฉุกเฉินนะว่าจะมีการยกเลิกหรือไม่ยกเลิกแต่ว่าแนวโน้มก็อาจจะขยายไปอีก1เดือนนะถ้าดูตามนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็กระทรวง
ใช่
ตัวนะกนง.นะฮะก็ประกาศลดดอกเบี้ย
อ่า ใช่
อีกลงอีกก็ สะท้อนถึงภาวะ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจของประเทศนะที่
ครับไม่ดี
อยู่ในช่วงถดถอยและไม่ดีฉะนั้นเนี่ย
ไม่ใคร
คนไทยนะ เราทุกคนนะต้องช่วยกันนะครับต้องดูแลตัวเองต้องพยายามอย่าให้เป็นทั้งโรคอย่าเครียดนะและก็ต้อง
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
เอาตัวให้รอดในภาวะวิกฤตนะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคุณเกี้ยง
ครับผม ครับผม
นะครับ Big Talk Big Story ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่นคุยเรื่องดังฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story